มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รองผบ.ตร.ชี้ภายใน 2 วันบทสรุปน้องชมพู่ สำหรับความคืบหน้าเรื่องของน้องชมพู่ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2563 เพจ Police Thailand ได้โพสต์ข้อความระบุนะคะว่ารองผบ.ตร.ชี้ภายใน 2 วัน บทสรุปของน้องชมพู่ชัดเจนมากขึ้น ยันไม่ทำตามกระแสสังคมค่ะ ความคืบหน้าการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่นะคะ ซึ่งเสียชีวิตมาครบ 2 เดือน แต่ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายหรือว่าคลี่คลายคดีนี้ได้ มีแต่เพียงกระแสดราม่าที่เกิดความสงสัยในตัวบุคคล ในครอบครัวเท่านั้นนะคะ ล่าสุดนะคะมีความคืบหน้าในทางคดี ซึ่งภายใน 2 วันนี้จะมีบทสรุปที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ล่าสุดค่ะพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข รองผบ.ตร.นะคะ เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ว่าทางชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่ทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ ตลอด 2 เดือนที่ผ่านมา ถึงแม้จะมีประเด็นเด็กหญิง เพื่อนสาวของพี่สาวของน้องชมพู่ได้ให้ข้อมูลกับสื่อบางสำนักนะคะ ว่าแท้จริงแล้วพี่สาวของน้องชมพู่นั้น นอนคว่ำหน้าเล่นโทรศัพท์อยู่ค่ะ ในขณะที่น้องชมพู่หายตัวไป และไม่ได้นอนหลับตามที่เคยให้ข้อมูลไว้นั้น ทางตำรวจมั่นใจว่าประเด็นนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อรูปคดี แล้วก็แนวทางการสืบสวน สอบสวนอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนกรณีที่เด็กหญิงบอกเล่ากับสื่อนั้นเป็นสิทธิที่เด็กสามารถจะกระทำได้นะคะ แต่การที่สื่อเข้าไปสอบถามเด็กหญิง เพื่อนของพี่สาวน้องชมพู่นั้นเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะการเข้าไปสัมภาษณ์หรือว่านำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเด็กค่ะ ด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกตำรวจเปิดเผยนะคะว่าสำหรับแนวทางการสืบสวนสอบสวนนั้น ได้มีการเรียกสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไปแล้วกว่า 900 ปากนะคะ และใน 2-3 วันจะได้รับการรายงานผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ เช่น DNA และก็วัตถุพยานต่างๆ จากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งเชื่อว่าอาจจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ด้านพลตำรวจโทเจริญวิทย์ ศรีวณิช ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ยอมรับว่า ปฏิบัติหน้าที่ของสื่อมวลชนในพื้นที่ทำให้การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจยุ่งยากมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนความขัดแย้งของบรรดาญาตินั้นส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าการนำเสนอข่าว ส่วนจะให้สื่อปรับปรุงหรือว่าแก้ไขการทำงานอย่างไรนั้น ตนไม่ทราบค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หากว่ามีความคืบหน้า ทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตทันทีค่ะ ขอขอบคุณโปลิสไทยแลนด์และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ